วันนั้นเนี่ยต้องขอบคุณนาทีที่เดินเข้ามา ขอบคุณความพยายาม ความเสมอต้นเสมอปลาย การดูแลเอาใจใส่ คอยดูแลตามใจเพื่อนเราทุกอย่างเลย พวกเราทุกคนในกลุ่มอ่ะดีใจมากที่คนที่ได้นั่งข้างๆเจนนี่ในวันนี้เป็นนาที
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what.
บางทีเรื่องชีวิตคู่อะครับ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราน้อยใจบ้าง เพราะบางทีอะธรรมชาติของผู้ชายมันก็ไม่ค่อยรู้อะเนาะเรื่องเล็กๆอะมันไม่ค่อยใส่ใจแต่มันใส่ใจแต่เรื่องใหญ่ๆก็อีกสิ่งหนึ่งที่ที่พี่อยากจะบอกว่าเพื่อนพี่เป็นคนธรรมดา แต่จะทำให้น้องเจนนี่เป็นคนพิเศษแน่นอนครับ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
เจนนี่นะคะก็คือเป็นน้องสาวที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะก็วันนี้ก็คือเป็นวันดีของน้องสาวนะคะ แล้วก็น้องสาวคนนี้ก็จะอยู่ในใจพี่ตลอดไป แล้วก็เป็น baby beautiful ตลอดนะคะ ตั้งแต่เด็กยันโตยันแต่งงานนะ ก็ดั่งคำที่บุ๊กเคยบอกนะเจนนี่ คือเราต่างคนต่างที่มาต่างครอบครัว เราต้องมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่มีด้วยกันก็คือหัวใจที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วก็เป็นดวงเดียวกัน ก็ขอให้ครองคู่ความรักกันอย่างมีความสุขนะคะ
For cause, but now I found you. Won't you follow me, my dear? I've got plans
ก็ขอให้จับมือกันไปดูแลกันไปเรื่อยๆแบบนี้ไปจนแก่เลย ส่วนพวกเราก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เมื่อไหร่ที่หันมาก็จะเจอเสมอ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, Yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
ก็อยากขอบคุณเขาเหมือนกันค่ะที่เข้ามาในชีวิตไม่คิดว่า เขาจะทำให้เรารักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันแรกที่เขาขอเราเป็นแฟนเขาพูดกับเราว่า ถ้าเป็นแฟนกับเขาเขาจะน่ารักมากกว่านี้อีกแล้ววันนี้เขาก็ทำได้แบบนั้นค่ะ
Rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
อยากจะขอบคุณน้องเจนนี่นะฮะที่ให้โอกาสได้ เข้ามารู้จักทำความรู้จักกัน แล้วก็สัญญาเลยว่าต่อจากนี้ไปก็จะดูแลน้องเจนนี่ให้ดีที่สุดนะครับ
My dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
งานวันนี้มันสมบูรณ์แล้วก็พิเศษมากขึ้นไปอีกก็ขอบคุณพี่นะคะมันจะเป็นช่วงเวลาที่หนูจดจำตลอด